สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เราเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมกันดีกว่า ไพ่ใบแรกนะผมไพ่6ดาบเข้ามา ไพ่6ดาบใบนี้นะผมภาพของผู้หญิงคนนึงเขาเหมือนกับหมดแรงแล้วก็มานั่งพักอยู่ตรงนี้แหละ ก็เลยคิดความรู้สึกของชาวราศีมังกรตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนกับหมดแรงบ้างไหมรู้สึกเหมือนกับว่าเราเหมือนกับอยากจะไปต่อนะอยากจะทำอะไรมากมายเลยแหละแต่เหมือนกับรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนกับหมดแรงแล้วที่จะทำหมดแรงแล้วที่เหมือนกับว่าจะไปกับใครสักคนหนึ่งหรือพยายามยื้อใครสักคนหนึ่งหรือดึงรั้งใครสักคนหนึ่งเอาไว้ ไพ่6ดาบใบนี้เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกับว่าเราพอแล้วเราขอโทษนะที่เกิดเราไม่ดีพอขอโทษนะถ้าเกิดเรารักคุณไม่มากพอ เพราะไพ่6ดาบใบนี้บอกว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแต่เหมือนกับบางทีเราต้องมานั่งเพื่อเหมือนกับมันเหนื่อยจนไม่ไหวแล้วจริงๆหรือว่าเดินมาไกลมากๆจนรู้แล้วว่าเอ้ยเราเดินมาตั้งไกลเนี่ยเดินมาส่งเขาไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่า พอเห็นเขาไปได้ดีเห็นเขามีความสุขเนี่ยเราเหนื่อยแล้วเราก็ต้องขอพักบ้างไม่ใช่ว่าไม่รักเขาไม่ใช่ว่าไม่อยากจะไปต่อแต่ไพ่6ดาบบอกว่า มันเหนื่อยมันเจ็บปวดมันเสียใจมากในการที่เราจะไปต่อในครั้งนี้เกิดเรื่องที่จะเหมือนกับขอหยุดพักก่อนนะขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมไพ่เดอะมูนเข้ามา ไพ่เดอะมูนใบนี้จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับหันหลังให้กับซากปรักหักพังหันหลังให้กับสิ่งที่มันพังๆนั่นเอง ก็คิดว่าใครหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะมาถามคุณนะผมว่าเฮ้ยทำไมคุณยังรักเขาอยู่นะทำไมคุณยังเป็นห่วงเขาอยู่นะทำไมคุณยังไม่คิดถึงเขาอยู่นะทำไมคุณถึงยังเจ็บปวดเสียใจกับเขาอยู่นะแน่นอนครับคนที่ถามคุณแบบนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่คุณเขาคงไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นยังไงคุณรักเขามากแค่ไหนถ้าความจริงนะคุณหลุดพ้นได้หรือถ้าเกิดคุณไปได้เนี่ยคุณไปนานแล้วใครหลายคนคงถามว่าเอ้ยทำไมเราอยู่ตรงนี้นะทำไมเราถึงไม่ยอมไปไหนทำไมเราถึงรักเขาอยู่เสียใจเจ็บปวดคิดถึงเขาอยู่หรือความรู้สึกว่าในใจอยู่ในมีเขาอยู่เนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าเดอะมูนเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเราลงหัวใจไปเยอะเราลงทุนไปเยอะลงทุนลงแรงลงความรักลงหัวใจไปให้กับคนนี้เยอะก็คิดว่าไพ่ใบนี้บอกว่าเรารักเขาไปแล้วเราลงใจไปแล้วเนี่ยจะให้เราเลิกเขาหรือลืมเขาง่ายๆเนี่ยไม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมไพ่สองเหรียญเข้ามาไพ่สองเหรียญใบนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีส่วนหนึ่งเนี่ยข้างเนี้ยเหมือนกับอยู่ในความมืดอีกข้างนึงอยู่แสงสว่าง ก็คิดว่าความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยใครหลายๆคนคงรู้สึกว่าการลงทุนหรือว่าการรักใครสักคนหรือว่าการที่เหมือนกับทุ่มเทใจหรือการลงใจไปให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยกลับไม่ได้ผลกำไรกลับคืนมาหรือไม่ได้ความรักกลับคืนมาหรือเปล่า นะครับผมเป็นความรู้สึกความรักที่เหมือนกับไม่ค่อยเท่าเทียมเท่าไหร่ให้ความสุขเขาไปตลอดให้ความดีงามให้ความรักที่ดีทำดีกับเขาทุกอย่างนะครับผมทำเพื่อเขามาตลอดเลยเป็นห่วงเขาด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาเนี่ยกลับอยู่ในความมืดกับความเหงาหลายคนอาจจะรู้สึกว่า รักเขาดูแลเขา อยู่ตรงนี้ตั้งนานสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเดินไปไหนแล้วเขาหายไปไหนแล้วล่ะกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเหรียญที่มันอยู่ในความมืดปล่อยให้เราเหงาปล่อยให้เราเหงาปล่อยให้เราทุกข์ทนปล่อยให้เราอยู่ความมืดหรือความเสียใจหรือความคิดถึงนั่นเองนะครับผมและไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาว่า The Lover ใครหลายคนคงคิดว่าคุณรักเขาขนาดนี้เลยเหรอชาวราศีมังกรรักผู้ชายคนนี้หรือรักผู้หญิงคนนี้เนี่ยหรือแฟนของคุณเนี่ยขนาดนี้เลยเหรอ ไพ่ขึ้น The Lover นะครับผมมันคนรักกันนะครับผมมันก็ต้องมีความรักอยู่แล้วทุกอย่างชาวราศีมังกรเป็นไพ่ The Lover เข้ามาเป็นภาพของผู้ชายผู้หญิงที่เคยมีความสุขที่เคยมองหน้าสบตากันด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับมีแค่กันและกัน2คนนะครับก็เลยคิดว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าใครไม่ใช่เราใครไม่เคยมีความรักเนี่ย <coughs> ไม่รู้หรอกครับผมว่ามันเป็นยังไงมันยิ่งใหญ่แค่ไหนและสิ่งที่มันได้กลับมาเนี่ยมันจะปวดแค่เพียงใดมันก็คือไพ่ขึ้นมาว่า The Lover ชาวราศีมังกรเนี่ยให้ความรักกับใครไปก็คือความรักจริงๆความรักที่แท้จริงนะครับผมไม่ได้มีการหลอกลวง แม้ว่าบางทีเนี่ยเขาเดินจากเราไปแล้วแม้ว่าบางทีเขาจะไปไหนต่อไหนแล้วนะครับผมมองเห็นการเติบโตมองเห็นเขามีความสุขคนอื่นแล้ว เห็นไหมครับผมก็เหมือนกับ EP ที่แล้วผมบอกว่าดีใจด้วยนะไพ่ใบนี้ก็เช่นกันไพ่ The Lover มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราขอแสดงความยินดีเราขอดีใจกับเขาที่เราได้เห็นเขามีความสุขเห็นเขาไปในทางที่ของเขาเดินทางไปต่อในเส้นทางของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งไพ่ใบต่อมาคือไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามา ก็คิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านคงรู้สึกเหมือนกับบอกใจตัวเองอยู่นะว่าตอนนี้เราต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่ให้ไหวเราต้องมีความสุขต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ได้นะครับผมแม้ว่าต้องเจ็บปวดไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้ก็ตามแต่เราจะไม่ไปรบกวนเขาเด็ดขาดเราจะไม่ทำร้ายเขาเด็ดขาดเราคนหนึ่งแหละที่จะเอาแต่ความรู้สึกดีๆเอาความรักดีๆเนี่ยรอคอยเขาตลอด หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมชาวราศีมังกรรักใครแล้วทำไมถึงแบบไม่ยอมไปเริ่มต้นรักใครสักคนหนึ่งใหม่ๆสักทีหนึ่งหรือไม่ยอมไปเปิดใจหาคนใหม่สักทีหนึ่งหรือว่ารักใครคนใหม่เลยล่ะเลิกกับเขาแล้วนี่ทำไมไม่หาใหม่เลย แน่นอนครับไพ่ควีนถือเหรียญ ถ้าเกิดเราหาใหม่ได้ง่ายเนี่ยถ้าเกิดเรารักใครได้ง่ายเนี่ยเรารักไปนานแล้วแต่ควีนถือเหรียญบอกว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าเรารักใครสักคนหนึ่งไปเรารักเขามากๆเวลาเรารักใครเนี่ยเรามีความมั่นคงมีความจริงจัง มีความจริงใจก็เลยมีไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือเหรียญเราเป็นคนที่รักคนยากแต่รักแท้แล้วก็มั่นคงนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่ามีไพ่อะไรต่อมาเนี่ยก็ไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วย ก็คิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านคงมีคนเข้ามาคุยนะครับหลายคนถ้าเกิดจบไปแล้วเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วเจ็บปวดหรือว่าเลิกรากันไปนานแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วยชาวราศีมังกรมีโอกาสมากมายนะครับคุณเหมือนกับผู้หญิงที่อยู่บนดวงจันทร์เดี๋ยวคนใฝ่ปลอมเดี๋ยวคนมองอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกใครจะคบใครนั่นเองแต่ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขาเอามือกุมไว้ที่ตัวเองอยู่รักษาตัวเองไว้อยู่นะครับผมยังไม่อยากจะลุกพ้นบางคนหลายท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะฉันยังไปไหนไม่ได้เลยทำไมฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่ไพ่7ถ้วยใบนี้ก็คือคำตอบของคุณแหละหลายคนก็ยังมีความรู้สึกที่แบบว่ายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับผมบอกตัวเองซ้ำๆนะผมว่าให้ลืมเขาได้แล้วนะให้ไปสักทีหนึ่งสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับเราลงใจไว้กับเขาแล้วเรารักเขาไปแล้วเราไม่สามารถจะถอนทุนคืนหรือว่า เอาหัวใจของเราทั้งดวงเนี่ยกลับคืนไปได้หมดหรอกนะครับผมเวลารักใครสักคนหนึ่งไปเวลาทุ่มเทใครไปสักคนหนึ่งเนี่ยคุณก็รู้ดีนะเหมือนกับการลงทุนแหละคุณไม่สามารถถอนเงินออกมาให้หมดหรือว่าเอากำไรอย่างเดียวหรอกนะครับผมต้องมีขาดทุนก็มีนะโอเคไพ่ใบต่อมานะผมไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามา ก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยจะพบเจอใครที่เจ็บปวดมาเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับรอยแผลเต็มไปหมดเลยแล้วเหมือนกับถือเคียวไว้ด้วยนะครับผมอาจจะรู้สึกว่าความรักของเรามันคงพังไปแล้วความรักของเราคงเหมือนกับไม่สามารถไปเริ่มต้นใหม่ได้แล้วแน่นอนครับไพ่ขึ้นอัศวินถือเหรียญเข้ามาคุณไม่ต้องเริ่มต้นใหม่หรอกแต่ปล่อยให้ความรักหรือว่าคนรักของคุณที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ยเข้ามาหาคุณเองอัศวินถือเหรียญใบนี้เลยบอกว่าอาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเอาความรู้สึกดีๆมาให้คุณเอาความรู้สึกที่เหมือนกับมั่นคงจริงใจใส่ใจเรามาดูแลเรานั่นเองซึ่งไพ่ขึ้นมาว่า The World นะครับผมอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือทางโซเชียลหรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับแต่แน่นอนครับไพ่ The World คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักใหม่ในปี 2563 นี้นะครับผมมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นความสุขเริ่มต้นความสบายใจเข้ามาแต่ไพ่ขึ้นมาว่า The World เข้ามา อาจจะมีการหลุดพ้นแน่นอนสำหรับใครหลายคนถ้าเกิดยังจมอยู่กับไพ่7ถ้วย ทำไมอยู่ตรงนี้อยู่ทำไมไม่ยอมไปไหนทำไมยังร้องไห้ยังเสียใจอยู่นะครับผมไพ่ขึ้นมาว่า The World คุณต้องหลุดพ้นสักวันหนึ่งเพราะถามว่าทำไมถึงหลุดพ้นเพราะไพ่ขึ้นมาว่า The Magician นะครับผม The Magician ใบนี้ได้บอกว่าสิ่งที่ทำให้คุณหลุดพ้นได้เนี่ยคงเหมือนกับได้คำตอบถามตัวเองซ้ำๆแล้วครับผมว่าเราเจ็บไปทำไมเราเสียใจไปทำไมเราร้องไห้ไปทำไมเราร้องไห้ทำไมตรงนี้เราอยู่ทำไมตรงนี้เราเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ไพ่ The Magician ใบนี้บอกว่าในเมื่อเราราศีมังกรหลายท่านเนี่ยทำทุกอย่างไปแล้วเจ็บก็แล้วร้องไห้ก็แล้วอยู่ตรงนี้นานๆแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยหรือว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้วเขาทิ้งไปเลยเขาก็รู้แล้วว่าตอนนี้เขามีความสุขกับคนอื่นเขาไปได้ดีเขาเจอหนทางที่ดีกว่าเนี่ยสักวันหนึ่งการเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องหลุดพ้นสักวันหนึ่งนั่นเอง ไพ่ก็เลยขึ้นมาว่า The Magician คุณจะเจอคนที่เข้ามาดูแลเข้ามาใจใส่คุณนะครับผมสักวันหนึ่งคุณจะเหมือนกับหลุดพ้นได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับผมซึ่งไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของไพ่9เหรียญเข้ามานะครับไพ่9เหรียญใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับผมว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านถ้าเกิดคุณหลุดพ้นมาแล้วนะผ่านมาหลายเดือนแล้วผ่านมาหลายปีแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า9เหรียญเดี๋ยวคุณจะกลับมามีความสุขกลับมีค่ากลับเป็นผู้หญิงสวยอีกครั้งหนึ่งมีเงินมีทองมีหน้าที่การงานแต่ใครหลายคนนะครับผมประสบปัญหาเรื่องกับการงานการเงินที่ไม่มั่นคงพ้นไพ่2เหรียญเข้ามาช่วงนี้มีไพ่ขึ้นมา The Moon แล้วก็6ดาบด้วยตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงการหมุนเวียนเงิน นะครับผมหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยบริหารจัดการเงินให้ดีๆหน่อยนะครับเพราะไพ่ขึ้นมาว่า The Moon กับ6ดาบอาจจะเป็นช่วงร้ายแรงช่วงเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีนะครับผมตามประเทศไทยเราเลย แต่ไพ่ขึ้นมาว่า9เหรียญกับ The World แน่นอนครับเดี๋ยวจะผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็มีโอกาสให้คุณได้ ปรับใช้แล้วก็มีโอกาสหรือว่ามีคน ลูกค้ามากขึ้นกิจการที่มีโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับผมในช่วงของปีนี้นั่นเองสำหรับใครหลายๆคนที่เกิดยังไม่เจอทางออกหรือว่าเจอปัญหาเรื่องวิกฤตเรื่องการเงินหรือเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวคุณก็จะหลุดพ้นนะครับเพราะชาวราศีมังกรส่วนใหญ่เนี่ยมีความมั่นคงมั่งคั่งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงินการงานด้วยนะครับก็มาดูไพ่เราเคลื่อนให้กับชาวราศีมังกรดีกว่าว่าเขียนว่ายังไงบ้าง Lead the way นะผมไพ่เขียนว่า be the leader คุณตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างมองหาหนทางไปต่อเถอะนะครับผมเราอยู่บนเส้นทางของเราเขาอยู่บนเส้นทางของเขาใครหลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินจากไปจากเราก็นั่นมันคือเส้นทางของเขาเราไปดัดขาเขาไม่ได้หรอกนะครับผมเราไปดึงเขาไม่ได้หรอกขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาแต่เนี่ยคือทางเดินของคุณนะนี่คือ lead the way คุณต้องเดินบนเส้นทางคุณต่อไปไปต่อนะครับผมไปให้ได้นะครับผมคุณมีความเป็นผู้นำอยู่แล้วคุณเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะครับผมก็ขอให้คุณเนี่ยโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าความเจ็บปวดความเสียใจ ใครหลายคนถ้าเกิดถามว่านี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมฉันถึงไม่ยอมไปไหนสักทีหนึ่งถ้าเกิดเราไปได้เนี่ยเราไปนานแล้วนะครับแต่เพราะเราไปไม่ได้ไง ก็สักวันหนึ่งเนี่ยไพ่เขียนว่า lead the way สักวันหนึ่งคุณก็ต้องไปสักวันหนึ่งคุณก็ต้องหลุดพ้นนะครับผมก็ขอให้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยมีกำลังใจนะครับผมมีความสุขนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ